ครับวันนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Samsung รุ่นใหม่กันนะครับ ตัวนี้เป็น Samsung เอ ศูนย์ สอง นะครับ Samsung เอ ศูนย์ สอง Android สิบ นะตัวนี้นะครับ อาการคือเจ้าของเครื่องสั่งคืนค่าโรงงานเพื่อปลดรหัส พอปลดรหัสแล้วนะครับ เครื่องมันให้ใส่ Gmail ทีนี้นะครับ ทีนี้เครื่องนี้นะครับ เจ้าของเครื่องบอกว่าตอนที่ไปซื้อเนี่ยร้านเขาใส่เมลมาให้จึงไม่สามารถจำเมลได้นะ ดังนั้นอาการนี้ก็คือเราจำเป็นต้องปลดนะครับ ปลดเพื่อให้สามารถใช้งานเครื่องได้ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เวลามันติด Gmail มันติดยังไง มีท่านหนึ่งถามว่าทำแบบนี้ปลดเพื่ออะไรนะครับ การปลด Gmail ก็คือปลดเพื่อให้เราสามารถใช้งานเครื่องได้นั่นเองนะครับ นี่เราจะเห็นว่าตอนนี้มันให้ใส่รหัสเดิมหรือใส่เมลที่เคยใส่นะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะนะครับ แต่เผอิญว่าเจ้าของเครื่องลืมรหัสใช่ไหมก็เลยล้างเครื่อง แล้วทีนี้เมลเนี่ยร้านเขาใส่มาให้อีกนะครับ อ่า ก็จำไม่ได้นะ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงทีนี้นะครับ โอเคเนี่ยครับ เวลาเรากด ถ้าเราใส่ Gmail นะนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย มันจะแจ้งเตือนแบบนี้ มันไม่ให้เรากดข้ามเซตค่าเครื่องเลย แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูครับ การปลดเราจะปลดยังไง มือถือรุ่นนี้นะครับ ผมลองตอนแรกนี่เข้าไปในโหมดของการโหลดแอปเพื่อช่วยปลดแล้ว ปรากฏว่าเครื่องนี้ไม่ให้โหลดแอป ไม่ให้ติดตั้งแอปด้วยนะนะครับ ดังนั้นถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยรุ่นใหม่เลยนะครับ ดังนั้นเราจะปลดด้วยวิธีนี้แทนนะครับ ก็คือเราจะใช้โปรแกรมตัวนี้ช่วยนะครับ อ่า Easy Samsung เอฟ อาร์ พี โปรแกรมตัวนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปนะ ท่านไหนอยากลองโหลดไปทดลองก็ลองโหลดได้นะครับ เนี่ยกดตามนี้เลยนะครับ พอกดสั่ง bypass เอฟ อาร์ พี ปุ๊บนะครับ มันจะส่งคำสั่งไปที่มือถือนะ เนี่ยมันจะทำการตรวจเช็คมือถือก่อนนะครับ ว่ามือถือรุ่นอะไรนะครับ จากนั้นสังเกตที่มือถือเนี่ยครับ มันจะมีอ่าตัวนี้เด้งขึ้นมาเราก็กดดูนะครับ พอกดดูตรงนี้ปุ๊บ มันจะเด้งเข้าสู่ Google นะครับ อ่า เพื่อให้เราไปแก้ไขปัญหาแหละนะครับ อาจจะไปโหลดแอปเพื่อช่วยนะครับ แต่เครื่องนี้ผมลองแล้วนะครับ โหลดแอปมาติดตั้งไม่ได้ ดังนั้นก็เลยจะเข้าไปแก้ปัญหาที่ การติดตั้งแอปผ่าน Galaxy Shop แทนนะครับ หรือหรือหรือ Galaxy Store เนาะนะครับ ดังนั้นให้ท่านพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า Galaxy Store ตรงนี้นะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ แต่ว่าการใช้ Galaxy Store นี่เราจะต้องมีบัญชีของ Samsung นะครับ ก็คือท่านสามารถสมัครได้ในคอมก็ได้นะครับ สมัครบัญชีของ Galaxy Store เนี่ย หรือ Samsung Account เนี่ยนะครับ อ่า ก็พิมพ์ค้นหาเว็บของ Galaxy Store นะครับ หรือ Samsung Account เนี่ยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นะครับ Galaxy Store อ่า พูดติดๆครับ ต้องขออภัยนะนะครับ ทำไปด้วย พูดไปด้วย โอเค ทีนี้พอเข้ามาหน้านี้ได้นะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเพื่อหาจุดที่เราจะโหลดแอปนะครับ เนี่ย กดคำว่าแอปลองดู ได้ไหม โอเค กดครั้งที่สามอ่า เด้งกลับมาเดี๋ยวสักครู่นะครับ ลองเลื่อนลงมา นี่ตัวนี้นะครับ Galaxy Store อ่าลองกดตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เด้งเข้ามาแล้วนะครับ Galaxy Store นี่จะเป็นอ่าเหมือนกับ Play Store นะครับของ Google นะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวโหลดแอปของ Samsung นะ พอเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ในการที่เราจะโหลดแอปเนี่ย เราจะต้องมี Samsung Account เหมือนกับที่ผมว่านะครับ ซึ่งเราจะมาสมัครอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องสมัครในคอมหรือสมัครใน Samsung เครื่องอื่นก่อน แล้วเอาบัญชีตรงนั้นมาใส่นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราจะพิมพ์ค้นหาแอปนะครับ เพื่อช่วยในการแก้ปัญหาตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราจะติดตั้งใน ติดตั้งแอปใน Google ไม่ได้นะครับ มันไม่ยอมให้ติดตั้งเลย กดเข้าไปปุ๊บเปิดแหล่งไม่รู้จักที่มาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งในนี้มันไม่จำเป็นต้องไปเปิดนะ เพราะว่ามันมันอยู่ในบัญชีของของ Samsung อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยว ตัวนี้เราจะพิมพ์ค้นหานะครับ Google Play Service Hidden นะครับ Hidden คือเกี่ยวกับการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ ที่มันซ่อนไว้ คือเราจะไปโหลดแอปที่มาช่วยในการตั้งรหัสเพื่อกดข้ามอะนะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นรุ่นสัก Android เก้า นี่เราเข้าไปในตั้งค่าแล้วไปเปิดปักหมุดหน้าต่างก็ได้นะ แต่ว่าเครื่องนี้เปิดปักหมุดหน้าต่างไม่ได้นะครับ มันไม่ยอมให้เปิดเลยนะ ผมลองแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะใช้วิธีนี้แทน โอเค เดี๋ยวขอพิมพ์ค้นหานะครับ Galaxy Service Hidden นะครับ อ่า ไม่เจอ ไม่เจอ เดี๋ยวลองตัวนี้ดูนะครับ Google Play Setting อ่า ลอง ลองหาตัวนี้ เราจะสั่งโหลดแอปตัวนี้เพื่อใส่บัญชีนะครับ เพื่อใส่บัญชีก่อน คือการที่จะใส่บัญชีเลยต้องสั่งโหลดแอปอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะทำการกดโหลดนะครับ เสร็จแล้วใส่บัญชี Samsung Account นะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็กดยอมรับทั้งหมดนะ กดยอมรับทั้งหมด อ่า เสร็จแล้วมันจะส่งรหัสยืนยันหรือ อ่า รหัส โอ ที พี ไปที่ซิมที่เราใช้ในการสมัคร Samsung Account นะครับ เสร็จแล้วก็เอารหัสตัวนั้นอะมายืนยันตรงนี้ เพื่อเข้าสู่การใช้งาน อ่า Galaxy Store นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านไปโหลดแอปนี้มานะครับ นี่ Android Hidden Some อ่า Setting เนี่ย จากนั้นกดเปิดเลยนะครับ พอดีผมโหลดไปแล้วนะครับ ผมตัดมามันมันใช้เวลาเนาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่า shoot นะครับ C H O O เนี่ยมันจะมีคำว่า shoot screen lock ใช่ไหมมันมีสองตัวนะ เดี๋ยวลองตัวบนก่อน อ่า ลองกดเข้าไป อ่า ตัวที่สองนะครับเนี่ยพอกดตัวที่สองปุ๊บมันจะมีเรื่องอุปกรณ์ใช่ไหมมันจะมีให้เราใช้รูปแบบกับปริ้นกับรหัสผ่าน ตัวนี้ผมจะเลือกเป็นปริ้นนะครับ ตั้งเป็นหนึ่งสองสามสี่อันนี้เราตั้งใหม่ได้นะครับ ไม่ไม่ใช่รหัสที่มันเคยตั้งมานะนะครับ อันนี้เราตั้งใหม่หนึ่งสองสามสี่กดสองครั้งมันเป็นการยืนยัน พอตั้งเสร็จตัวนี้นะครับ ปิดเครื่องเลยครับทีนี้ อ่า ปิดเครื่องเลย ลักษณะการตั้งรหัสแบบนี้เหมือนกับตั้งรหัสปักหมุดหน้าต่างนะครับสำหรับมือถือพวก Android เก้า นะของ Samsung นะครับ แต่ตัวนี้มัน Android สิบ นะครับ มันเข้าไปเปิดปักหมุดหน้าต่างไม่ได้ เปิดปุ๊บมันก็เด้งกลับ โอเค ตอนนี้รอให้เครื่องรีสตาร์ทขึ้นมานะครับ ถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะนะครับ อยากสอบถามปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ครับการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่เพื่อนสมาชิกใน YouTube นะครับ หรือ Facebook นะ ส่งมานะครับ ตัวนี้ผมปลดให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งกลับให้นะ ท่านท่านไหนที่ทำตามแล้วไม่ได้ อยากอยากส่งมาปลดนะครับ หรือส่งมาซ่อมก็สามารถทักเฟซได้นะครับ การทักเฟซนะครับ ท่านเข้าไปกดไปที่ช่องนะครับ มันจะมีคำว่าเกี่ยวกับอยู่นะครับ มันจะมีลิงก์เชื่อมเชื่อมโยงเกี่ยวกับบัญชีของอ่า Facebook ที่ผมวางไว้อยู่นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราสั่งปิดแล้วเปิดใหม่เนาะ พอมันเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะให้เราใส่รหัสนะครับ ก็ใส่รหัสที่เราตั้งตอนนั้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่เข้าไปเนี่ย ท่านตั้งอันไหนก็ต้องใส่อันนั้นนะครับ ไม่ใช่ใส่ตามผมนะ ยกเว้นท่านตั้งหนึ่งสองสามสี่นะ พอเราใส่รหัสเสร็จปุ๊บนะครับ อ่า ดูมันจะเด้งไปยังไงทีนี้ เนี่ยครับ เด้งกลับมาที่การตั้งค่าเห็นไหม ทีนี้เรามาลองตั้งค่าดูครับ อ่า มาลองตั้งค่าดูก็กดตั้งค่าปกติเลยครับทีนี้ ดูว่ามันจะทำการกดข้ามไอ้ตำแหน่งที่มันให้ใส่รหัสหรือใส่ Gmail เดิมไหมนะครับ โอเค กดถัดไปมือถือต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อมันจะทำการเช็คเกี่ยวกับระบบของอ่า Account หรือบัญชี ถ้าเราไม่เชื่อมต่อเน็ต มันจะไม่ยอมให้เรากดกดถัดไปอ่ะอ่ะ ตอนนี้รอครับ รออย่างเดียว มันจะใช้เวลาตรวจสอบพอสมควรนะครับ เนี่ย ตอนนี้มาแล้ว รอแป๊บเดียวนะครับ บางท่านบอกว่าพี่รอแป๊บเดียวเนี่ยผมรอเป็นชั่วโมงเลย <laughs> อันนี้ก็ต้องรอนะครับ ใจเย็น เนี่ยครับ กำลังตรวจสอบข้อมูล นี่มาแล้ว ทีนี้ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่รหัสที่เราตั้งเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งสองสามสี่ นะครับ โอเค หลังจากเราใส่รหัสตรงนั้นปุ๊บ จะเป็นการยืนยันตัวตนนะอ่า ทีนี้มาดูครับ หลังจากมันตรวจสอบว่าเรายืนยันตัวตนด้วยรหัสที่เราตั้งใหม่แล้วเป็นไง กำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับ โอเค รอสักครู่ นี่มาแล้วครับ กดข้ามเห็นไหม ตอนแรกไม่มีให้ข้ามนะ ตอนนี้ข้ามได้แล้วนะครับ พอเรากดข้ามปุ๊บ เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ Gmail เดิมละนะครับ โอเค อ่า ตัวนี้เป็นข้อมูลส่งการวิจัยไปที่ Google นะครับ อันนี้ปิดลงนะ ไม่งั้นมือถือเราจะส่งข้อมูลตลอดเลย อันนี้ก็ติ๊กออกนะครับ อันนี้แอป แอปไหนไม่เอาติ๊กออกได้นะครับ อ่า ก็คือถ้าเราเอาเนี่ย มันจะไปติดตั้งให้ตอนที่เราเซตค่าเครื่องเสร็จอะนะครับ บางทีเราไม่ได้ใช้มันก็สิ้นเปลืองพื้นที่ไปใช่เหตุนะ อันนี้กำลังเตรียมโทรศัพท์นะครับ รอสักครู่นะครับ ดูให้จบนะครับ เพราะว่าหลังจากเราทำตรงนี้เสร็จนี่ เดี๋ยวผมจะไปเปิดโหมดนักพัฒนาเพื่อเปิด โอ อี เอ็ม ให้ดูนะครับ เวลาล้างเครื่องครั้งต่อไปมันจะไม่ได้ติดรหัสละนะครับ อ่า แล้วก็หลังจากทำตรงนี้เสร็จท่านจะต้องไปทำการเอารหัสออกนะ ถ้าเป็นเครื่องคนอื่นนะ แต่ถ้าเป็นเครื่องเราก็ใช้รหัสนั้นได้ครับ ที่เราตั้งไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนั้นอะ เพราะว่าถ้าเราปิดเปิดเครื่องใหม่มันต้องใส่รหัสตัวนั้นนะครับ ยกเว้นเราไปอ่าปลดรหัสออกนะครับ ตอนนี้รอสักครู่นะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับ คือเรียบร้อย เรียบร้อยละ เดี๋ยวรอดูครับเป็นไง โอเค รู้สึกว่าจะหน่วงๆเห็นไหม มือถือ Samsung นี่แปลกกว่ารุ่นอื่นนะครับ เวลาเราเซตค่าเครื่องใหม่เนี่ย มันจะหน่วงนะ เสร็จแล้วเวลาเราใช้ไปสักพักนะครับ มันจะเรียนรู้ว่าเราใช้งานยังไงนะครับ มันจะเร็วขึ้นปื๊ดป๊าดเลย อ่า แต่ตอนนี้มันกำลังเซตค่าพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ คือมัน มันเหมือนกับว่าเราเปิดเครื่องใหม่อะนะครับ มันก็เลยเรียนรู้นะครับ มันมีระบบ เอ ไอ ในนั้นนะครับ โอเค ทีนี้เราจะไปทำการ อ่า เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ เพื่อทำการ อ่า เปิด โอ อี เอ็ม เนาะ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่เกี่ยวกับนะ ไปเคาะคำว่าหมายเลขรุ่นนะครับ เสร็จแล้วนับถอยหลังเจ็ดครั้งมันจะมีโหมดนักพัฒนาโผล่ขึ้นมา จากนั้นเราก็เนี่ยครับ เปิดคำว่าโหมดนักพัฒนา อันนี้เป็น Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สอง เนี่ยครับ โหมดนักพัฒนาโผล่ขึ้นมาแล้วก็เปิดคำว่า โอ อี เอ็ม แบบเนี้ย ต่อไปก็จะไม่ถามหา Gmail ละ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ